ใช้ชีวิตที่บ้านหลังเล็กๆ ยอมรับสามพี่น้องต่างคนต่างอยู่ ถ้าเราพูดถึงชื่อรุจ รณภพมีชื่อจริงว่าสุรินทร์เจริญปุระอดีตนักแสดง นักเขียนบทผู้กำกับภาพยนตร์และผู้กำกับละครโทรทัศน์ถึงแก่กรรมเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองห้าห้าสอง ด้วยปัญหาสุขภาพ โดยรุจ รณภพมีทายาทเจ็ดคน เกิดจากภรรยาสองคนคือใหม่เจริญปุระกุ้งวิภาวีเจริญปุระ แมวเวนิกเจริญปุระและปูพลอยเจริญปุระที่เกิดกับภรรยาคนแรกวินีสนธิกุลรวมสี่คนและมีบุตรกับภรรยาคนที่สองสุภาพรเจริญปุระทั้งหมดสามคนคือ ทรายเจริญปุระเป็นบุตรสาวคนโตมีน้องชายและน้องสาวร่วมบรรดาคือทอฟฟี่ภวัตเจริญปุระและน้ำพราวพรวีเจริญปุระ ไม่นานมานี้สำหรับบรรยากาศนั้นเป็นอย่าง โศกเศร้ามีนักแสดงทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ที่เดินทางมาไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายหากย้อนกลับไปมีการปะทะกันทั้งสองฝ่ายสำหรับทรายกับกุ้งวิภาวีดูเหมือนว่าจากเรื่องความคิดเห็นเรื่องการเมืองไม่ตรงกัน จะเป็นประเด็นให้เกิดศึกในบ้านเจริญปุระขึ้นซะแล้วเพราะล่าสุดพบว่ากุ้งวิภาวีเจริญปุระได้โพสต์แสดงความคิดเห็นในเฟซบุ๊กของเตชะทับทอง หนึ่งร้อยตัวแทนทำดีเพื่อพ่อกล่าวถึงน้องสาวคนละแม่อย่างทรายเจริญปุระ และกุ้งวิภาวีพาดพิงถึงเธอนั้นทรายเจริญปุระบอกว่าไม่ทราบเลย ว่ามาจากสาเหตุอะไรและไม่ทราบด้วยว่าเขามีปัญหาอะไรกับเธอเหมือนกัน ก่อนหน้านี้อาจจะมีสาเหตุบ้างแต่เธอไม่รู้และบอกไม่ถูกเหมือนกันอย่างตอนงานขาวดำก็ทำตัวปกติแต่ก็ไม่มีกระจายจะทำอะไรทั้งนั้นเพราะเสียใจอยู่จึงไม่รู้ว่าเขามีปัญหากับเธอหรือเปล่าไม่สามารถตอบได้จริงๆหลังจากงานศพก็ไม่เคยคุยกันและไม่นานมานี้วิภาวีเจริญปุระก็ได้พูดถึงกระแสข่าวที่ว่าพี่น้องทั้งสามมีปัญหาแตกแยกกันนั้นเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วทั้งสองครอบครัวยังรักกัน อยากให้พ่อหมดห่วงในเรื่องนี้เคยมีข่าวออกมาแต่จริงๆแล้วเราสองครอบครัวก็รักกัน และก็สามัคคีกันอยากให้พ่อหมดห่วงเรื่องนี้เพราะเราก็พอจะทราบว่าคุณพ่อห่วงถึงเรื่องที่อาจจะว่าสองครอบครัวเข้ากันไม่ได้แต่จริงๆแล้วเราจะทำให้ดีที่สุดทั้งทางแอดและทางทรายและทางน้องๆด้วย คือทุกคนเข้าใจซึ่งตอนนี้พวกเราก็เหมือนกับว่าต้องกอดคอกันเพื่อให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยดีทรายคือทรายทำหน้าที่ของทรายในฐานะบุตรอย่างดีที่สุดแล้วและก็ดูแลครอบครัวทรายให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้มันอาจจะมีข้อบกพร่องหรืออะไรบ้างแต่มันไม่ได้เกิดจากความไม่ตั้งใจที่จะทำให้ แต่ว่าถึงมันจะยังดีไม่พอก็คือทรายทำได้เท่านี้จริงๆเพราะยังไง เราก็ทำงานคนเดียวอยู่แล้วแต่ทรายก็โอเคพ่อเขาคงรู้ถึงความตั้งใจดีของบุตร ไม่ไม่คิดว่าไม่มีครอบครัวไหน perfect ไม่มีแน่ๆและมันจะต้องมีเรื่องราวอะไรที่มันจุกจิกกันแต่สุดท้ายและท้ายสุดมันไม่มีสิ่งใดจะมาเปลี่ยนแปลงสายเลือดที่เรามาจากบุคคลคนเดียวกันและบุตรยังไงก็ยังเป็นบุตรอยู่วันยันค่ำและพ่อก็ยังเป็นพ่อของเราอยู่วันยันค่ำเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ยังดำรงอยู่ในจิตใจและทุกอณูของร่างกายเราแน่ๆไม่แปรเปลี่ยนค่ะฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ